อะไรกันวะ อ๋อ อืม ทุกคนคิดว่า กูชอบหยิบผิดตัว ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากจมูกผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เบอร์ ใช่ไม่ต้องแปลก <laughs> ทุกคนคิดว่า ไอ้แม่ง กับมีด ที่คนเราเล่าถึงนะ จะสามารถแทงไอ้เชี่ยนี่เขาบอก ผมจะให้คุณเดาในสามวิ หยุดคลิปแล้วเว้ย ตอบในคอมเมนต์ เอิม อืม ต้องตอบละ เสร็จแล้วก็คือ ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่จะเป็นเนื้อก็ตาม ไอเชี่ยเนี่ยพอมันจะสมจริงหน่อยแบบมันแทงหัวได้ไง แต่มันแทงยากอะเบอร์ มันกดจะแทงหัวได้ไม่ต้องแทงอะ นี่แล้วก็กระโดดแทงเว้ยอ๋อ ไม่ต้องแทงละ ไอ้ตายเรียบร้อย แต่ความสมจริงของไอ้เฮียเนี่ยเหรอ ไม่ต้องพูดก็รู้อะ มาเกียร์สี่สเน็กแมน โดนทิ่มหัว ไม่เป็นไรเบอร์ หัวมันแข็งมากเพื่อน แต่แน่นอนนะ มันจะแข็งแค่ไหนก็สู้กับไอ้เชี่ยนี่ไม่ได้หรอก เนี่ยลองให้มันต่อยสักหมัดหนึ่งดิ โอเคกูเชื่อมันทำได้เบอร์ มันแข็งเว้ย เอาหัวโขกมันดิ อืม มันต้องใช้หัวโขกเว้ย มันจะจะแข็งแค่ไหนฮะ หัวหัวโล้นๆเนี่ยแหละ เค้กตายเบอร์ แล้วฮาคิล่ะ ใช่ มันจะต่อยแรงกว่าคนธรรมดาแล้วบอก ลองให้คนธรรมดาต่อยนะ อันนี้แบบ ยังไม่ ฉีดยานะหมายถึงฉีดยาไม่มีวันตาย ถ้าเกิดในโลกนี้มี มีเข็มฉีดยานั้นผมผมคงจะแบบ เดี๋ยว แบบ กูขอไปฉีดดีกว่าเฮียน่าจะทนทานโควิดได้จริงอะ ขนาดโดนคนต่อยมันยังไม่ตายอะเฮีย ยานั้นโคตรโหด อันนี้ยังไม่ได้ฉีดนะ อืม เห็นไหมเป็นเลือดนิดนึง ใช่กูจะต่อยได้ครั้งหนึ่งอะโคตรเจ็บเลยเจ็บมือเนี่ย เดี๋ยวเกิดเป็นไอ้เหี้ยมันเอาคืนอ่ะอืมอืมเกียร์สองแล้วเว้ยไม่ใช่เกียร์สี่ นี่กูมาเหี้ยเลย ต่อย ไม่ต้องต่อย น่าจะเจ็บหน้าดูแขนหักเลย ถ้าเกิดเสียงแปลกไปก็ไม่ต้องแปลกใจ ใช่ เสียงแหบเบอร์ ต่อยแรงเกินไปแล้ว อ่ะถ้าเกิดมันเป็น แบบไม่ไม่ได้เคลือบฮาคิอ่ะไอเชี่ยมันต่อยแบบแรงอ่ะ อืม อันนี้ก็แรงไปเบื่อ แต่ทุกคนคิดว่าเกียร์สี่กับเกียร์สองใครชนะ อันนี้มันแบบ มนุษย์ธรรมดา คุณไม่เกี่ยวครับคุณคุณไม่ได้มาแสดงแถวนี้ครับ <laughs> อยู่เดี๋ยวมาจากไหนก็ไม่รู้ เอาเอา ถามมันเกิดยากเนาะเอ้ยกดยากเนาะ อะไรเราเอาฮาคิแบบ เป็นสีแดงเลยแล้วกัน เป็นฮาคิแบบพิเศษฮะ ฮาคิเกียร์ห้าเกียร์สี่ ฮาคิสีแดงอะผมตั้งชื่อเลย มันจะต่อยเฮียนี่เข้าเปล่า one two three go ไม่ต้องรู้ฮะว่าเข้าแล้วเปล่า เข้าวะ เขาบอก เขาบอกว่าไม่เข้าเว้ย มัด ตัวแม่งแข็งกว่าไอ้เหี้ย แต่ถ้าเกิด เกียร์สี่เด้อถ้าเกิดมันโดนระเบิดมันก็เดี้ยงอยู่ดีไม่แต่แข็งแค่ไหนก็ตาม มันทำมาจากเหล็กไงแต่เหล็กมันโดนระเบิดไม่แตก แต่เชี่ยนี่แหละมึงแตกแน่ หายไปเลยเหลือแต่กระดูก โคตรแรงอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ ถ้าเกิดเป็นระเบิดไฟอย่าอย่าลองนิวเคลียร์นะเว้ยไม่งั้นก็ สภาพน่าจะไม่เหลือ นี่ ระเบิดไฟอ่ะ มันจะทำอะไรได้ปะอืม ทำได้ไหม กูว่ามันทำได้ว่ะเพื่อน มึงมันลมไฟลุกอะ เอาจริงเดี๋ยวมันจะ มันจะได้ มันจะไม่ได้เหรอ กูสนับสนุนให้ มึงไม่ต้องเรามารอไฟไฟไหม้แล้ว ไอ้กับดักหมีก็เหมือนกันไม่รอด แต่เชี่ยนี่รอดนะเว้ยอืมอืมอืม เราให้มันสิบหัวดิ เสียบหัวที่เจ็บครั้งโลกอ่ะ อืมอืมอืม นี่ เนี่ยมันโดนงับไปแล้วมันไม่ตายยังโคตรโหดเลย มันตัวบั๊กอะ เห็นไหม นี่คือแมวไก่ แมวแมว อันนี้สภาพแมวใช่ไหม อันนี้ก็คือดาบนะครับใช่ แทงหัวไม่เป็นไร แล้วพอคนแทงโดนแทงเอง ไม่ต้องโดนแทงก็น่าจะรู้สึกอะเบอร์ รู้สึกเหมือนกระดูกหักไปทั้งลำตัว แทงไป เลือดออก เป็นเมนเบอร์ เออไม่ใช่เป็นเมนไม่ ไอ้เนี่ย ทิ่มเต็มเลย อันนี้ก็แรงเกิน ใจเย็นเพื่อนเลือดค่อยๆออกเพื่อนใจเย็นใจเย็น ชิบหายแล้ว ถ้าเกิดสัตว์ประหลาดนี่คุณคิดว่าใครจะชนะ คุณคิดว่า ไอ้แมวนี่ กับ เผลอตดวะเพื่อน เออเมื่อกี้เผลอตดไปนิดนึงซึ่งก็หอมชื่นใจ และนี่ก็คือตัวละครใช่ แล้วไม่มีเกราะป้องกันด้วยแต่เชี่ยนี่มีมันต่อยทีเดียวก็น่าจะแตกอะไม่แตกหรอกกูไม่เชื่อเบอร์ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าใครจะชนะ ลองเดากันดูใช่เดากัน ในการพิมพ์ในช่องคอมเมนต์นั่นแหละ มันก็ต่อยแม่งเลยอ๋อ ผมให้เวลาไปสามวิ หนึ่งสองสาม ใครจะชนะมาดูกัน คุณต้องหยุดคลิปแล้วก็ไปคอมเมนต์นะเว้ย ไม่งั้นมันจะขี้โกงเกินเบอร์ แข็งขนาดนี้มันน่าจะรอด คุณลองคิดดิซูเปอร์โซเนียเออมันซูเปอร์ไซย่าธรรมดาอันนี้คือ แบบถึงขั้นแบบโหดแล้วเออไม่ใช่อัตรานิยมก็ชูได้อะชูได้ชูได้จริงนะเบอร์ ขอแป๊บนึงอะ ใจเย็นเพื่อน เมื่อกี้หัวหัวหันหันหัวนิดนึงอะเบอร์ หัวมันหันเว้ย ทุกคนคิดว่าใครจะโดนต่อยแล้วตายในหมัดเดียว อืม ก็น่าจะรู้กันแหละ โอ้ มันไปไหนของมัน เออ คอหักตาย เบอร์ ถ้าเกิดไอเชี่ยนี่ต้องมาเจอกับ อืม ไม่น่าจะเหลือ ไม่น่าจะเหลือ อืม อืม ไม่น่าจะเหลือจริงๆเพื่อน สภาพแล้วน่าจะหักไปทางร่างกายอะเบอร์ ทุกคนคิดว่าไซตามะ เวอร์ชันนี้กับ ไซตามะเวอร์ชันคนกับไซตามะเวอร์ชันแตงโมใครจะชนะ มาดูกัน ตอนนี้เริ่มมีแผลบอด แผล แผลและแบบ โดนอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนโดนเหมือนโดนแมง แมงวันขี้ใส่เบอร์ ไซตามะตัวไซตามะในร่างคนก็เลยทุบ และสรุปก็คือ ตาย ตาหลับหลับไม่ตื่นด้วย ไซตามะก็เลยอืม หลับไม่ตื่น <laughs> หลับไม่ตื่นแล้วตอนเนี้ย มันน่าจะไม่ตื่นสักปีหนึ่งอะ แต่เกิดไอเชียนี่เลยร่างเกียร์สี่แตงโมในร่างเกียร์สี่ก็ไม่รอดอยู่ดี แม้แต่หมัดจะเบาไปหน่อยก็เหอะ แต่ถ้าเกิดเป็นความจริงก็จะ นั่นก็คือสภาพที่ผมหมายถึงเบอร์ มันหายไปไหนของมันเลยโอ้โห ไซตามะนี่มันโหดจริงๆเว้ย เนี่ยคนตัวใหญ่กว่าเออ คนตัวใหญ่กับคนตัวเล็กที่มีพลังโคตรเยอะใครจะชนะ ไอ้ก้าม กับซุปเปอร์ไซย่าใครจะชนะ เอาไอ้ก้ามได้เตะไปก่อนนะครับเลือดนี่ออกทางไหนก็ไม่รู้ออกทางแขนนะเบอร์แขนมึงเล็กเกินเหรอ โกคูก็เลยพยายามต่อยกลับไปอืม เจ็บแขนนิดหน่อยนะครับก็เลย โกคูก็เลยทำการเล็งไปที่หัวแล้วก็ต่อยตูม แล้วก็มาดูสภาพอีกทีว่ามันจะเหลือขี้อะไรแล้วบอก พอได้จังหวะแล้วก็ทุ่มมาเลย ก็เลยเตะไปหนึ่งที แต่สุดท้ายขาหัก ก็เลย อืมอืมอืม ขาหักยังไม่พอนะครับ เขานั้นได้ทุ่มสุดแรงเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองแขนขาด เขาทุ่มสุดแรงเพื่อที่เขาจะต่อยโกคูให้ตายใน ในครั้งเดียว แต่มันไม่ได้ครั้งเดียวแล้วตอนนี้มันหลายครั้งเบื่อ แต่ตอนนี้โกคูก็ตายอย่างราบคาบ เอิ่มสรุปซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้เกี่ยวเหี้ยเลย แต่เกิดคนที่ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่ะ เบื่อ ไม่นิดแล้วแหละ นักกล้ามได้ ต่อยไปหนึ่งที กลับไม่เป็นไร แต่พอ แต่พอคนตัวที่ตัวใหญ่กว่าโกคูเมื่อกี้ต่อยไปที่ แขน กลับรู้สึกเจ็บทันที เขาก็เลยต่อยหัว เอ้ย ต่อยท้องไป ต่อยหน้าอกไปเต็มๆ แล้วก็ทุ่มแม่ง สุดท้ายก็ตาย ก็เลยเอาหัวโขก อืม หัวขาดเลย แล้วก็ อืม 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 ถามว่าตาเขาหายไปไหนนะครับ อ๋อ ตอนนี้เขากำลัง ประสาทแดกอยู่ เบื่อ เรียกง่ายๆสั้นๆก็คือตาแดงแดงแดง แดงแจ๋ด้วย เหมือนเชียเนี่ยสวัสดีเพื่อน ไม่ต้องหวัดละ ทุกคนคิดยังไงกับตัวนี้ซุปเปอร์ไซย่ากับไอ้คนธรรมดาเนี่ย เออ ใครจะชนะ มันคือเอเลี่ยน เบอร์ ตาดำขนาดนี้มันไม่ใช่เอเลี่ยนก็แปลกแหละ นี่ โกคูบอกจิบจิบกูฆ่ามึงได้แน่นอน พอจังหวะที่โกคูจะต่อยนั่นแหละสะบัดทิ้ง ไม่แล้วก็ต่อยหัวไปเต็มๆ ผมกับแดงเฉยเลย เอ้าแล้วแล้ว แล้วผมเกี่ยวอะไรกับอวัยวะวะ เบอร์ โกคูก็เลยต่อยแขนมาหนึ่งที เขาก็ได้เปิดร่างอันติตาแดง ทุ่มสุดตัว แต่สุดท้ายก็ทุ่มใส่ใครก็ไม่รู้ เขาก็เลยทุ่มสุดตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลงมาที่โกคู สุดท้ายเขาก็ตาย เพราะเขาตายไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เบื่อ ยังทำให้โกคูนั้นต้องมาสู้กับ อะไรวะน่ะ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ ซูเปอร์โซนิกใช่มันต้องมาสู้กับซูเปอร์โซนิก ที่ต่อยเพื่อนไว้เมื่อกี้ ซูเปอร์โซนิกได้ต่อยไปหนึ่งครั้งแกกลับไม่เป็นไร ต่อยหัวไปหนึ่งทีปิวไปเลย อ๋อ แล้วก็ปิวไปอีก damage แรงเกินไป แล้วคลิปนี้ก็ต้องจบกันด้วย นักสู้ไคแมนเบอร์ ตัวเล็กขนาดนี้ก็ต่อยทีเดียวก็น่าจะตาย อืม อืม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 หมัดเอาตายโอ้ ว้าขากูเบื่อ เกินเป็นคนตัวใหญ่แล้วซามากเลย ฮะเชี่ยนี่นี่ ต่อยมึงให้ได้อ้อ เมื่อกี้ขาเบื่อ เออ สตมะได้กำการต่อยหมัดลมไปเบื่อ แล้วหมัดลมก็ไปกระแทกกับ ชิบหายแล้วโอ้อืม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  เอ็งอะ ตายไปแล้ว มานี่ เอ็งอะมันตายไปแล้วกูไม่ว่ามูชินเลยนั่นนี่ อืมอ๋อ อ๋อ โอ้ my god อืม อืม อืมอืมไปไหนของวันแล้ว แล้วเกิดนี่อ่ะอืม นี่ผมจะใช้อะไรให้ดู อืมแค่หมัดเดียว อืมอ๋อติดไฟมือ What the fuck คือถ้าเกิดจะหาระเบิดที่มันติดได้ก็คงไม่มีละ ลูฟี่ด้วยอืม อืม เอ็งอะ ใครเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยไอ้เนี่ยโอ้โหจะราชาโจรสลัดห้ามแข่งขาดนี่ว่าเอาชิบหายแล้วอืม คิกพาน วันคิกแมน <laughs> เป็นจากวันพันแมนกลายเป็นวันคิกแมนแล้ว เตะทีเดียวตายเบื่อ ช่วยกูด้วยไซตามะอีกโลกหนึ่งมันยังไม่ไฟไหม้หายไปเลย นี่มันก็จ่ายไฟแน่ต่อนะโอ้ เวลาเราต้องทำให้ต่อยระเบิดเนี่ยต้องจัดฉากนิดนึงเบื่อ แม้ว่าคนตัดกอตัดต่อเก่งๆก็เก่งจริงนะกูเชื่อเลย ข้าคือโจโบโนโจบาน่าขี้แตกโบเลย วันพันอืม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  ขากูนี่แหละอ๋อ นี่คือคู่ระหว่าง สตาร์แพลทินัมกับโดโวสตาร์แพลทินัม ซาวาโร โอ ดา มูดา ซาวาโร อืม หยุดเวลาใส่กูไม่ได้แล้วกูขยับได้อยู่ดีเลย กูก็บอกไงมึงหยุดเวลาไม่ได้ ฮะกูบอก ชุบ อืม คนที่หยุดได้จะเป็นอมตะ ไม่งั้นมึงจะต่อยยังไง ถ้าเกิดต่อยไม่ได้ก็ชิบหายแล้วเพราะว่า แขนมันก็จะขาดเลยเออชิบ ข้าคือโจโบโลโจบานะฮะ ข้าคือโดโว ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ซาวาลูโดอืม อูดา อูอาสแตนต้องเอาอมตะไม่ใช่เหรอกูลืม สแตนเป็นอมตะแต่ตัวละครจริงเนี่ยไม่ไม่อมตะเลย เออเออ เฮ้ยข้าโดนต่อย ถ้าเกิดสแตนกูโดนต่อยหมายความว่ากูจะโดนต่อย มูดา เบอร์ ยอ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 ยโอ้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 ย ชุบเออเออ มูรา อืมโอ้ โอ้ my god โอ้ใช่ ใจสัสใครดู ว้าโอ้ โอ้ย มูราโอ้ เออ มูจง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 อ่ะ โอ้ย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  เอีย มูรา เออ โอ้โอ้ค่ะ มูรา มู มีโอกาสแล้วไปเลย เออ อืม สวารุโด โอ้ยโอ้ยโอ้ อืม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  อืม ชิบหายแล้วครับเบอร์ ชิบหาย ดูแข็งเพื่อนโอ้เฮลโน โอเคก็ ไปดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดไลค์และกดไลค์ผมด้วย ผมอัดมานานแค่ไหนดูอืม แล้วผมก็เกิดมาอยู่ในหน้านี้เพราะว่า เกมค้าง ลบทิ้งเอ้ยไม่ได้ลบทิ้ง อะไร